สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับหลังจากที่ผมแพ้ไปในภาคก่อนนะครับวันนี้ผมจะมาแก้แค้นครับ มาเล่นด่านเก้าแบบเดิมนะครับ ตัวเดิมครับ มาวันนี้เรามารีวิวกันนะครับ ด่านมืดซะด้วย ก็ครั้งก่อนต้องขอไปนะเพราะผมจำได้แล้วว่าทำไม ก็เป็นเพราะว่าผมลืมเรื่องกล่องครับถ้าเรากด B แล้วฟันกล่องมันก็จะมีบอกว่าจะได้เบสหรือว่าอะไรได้เลือดได้แก๊สนะครับแต่พอดีผมลืมเรื่องนั้นผมเลย
มาแล้วมาแล้ว
เผลอพลาดไปครับอ่ะเจอไททันแล้ว
ไททันมาแล้ว
มาเราจะฆ่ากัน
มาสองตัว
หลังจากครั้งก่อนที่โดนตัวถีบ
จะ
คุณเห็นไหมครับว่าดูอ่ะแล้วอยู่ดีอ่ะเลือดเหลือ20ตอนที่มันถีบนะครับ ก็ถือว่ามันเก่งมากครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเก่งจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะเรื่องมุกเล่นๆ โอ้ยนี่ก็ฟันจัง เดี๋ยวเข้าใส่คอเข้าใส่คออ้าว ทำไมมันผิดพลาด ด้วย แอกเหรอฟันแขนให้ขาดเลย
แอป พันแขน
หนีกันเว้ย เดี๋ยวเลือดหมด แกก็อยู่ติดกันแต่วันนี้ก็ได้ มีหวังวันนี้ผม
ตายเลยตาย
มีหวังวันนี้ผมตายตั้งแต่คนแรกแน่เลยครับ อ้าวไททันมันก็ตามหลังมาไอ้นี่ก็ติดกันจัง บางทีต้องขออภัยด้วยพวกเครื่องผมมันชอบติดนะครับ นี่ได้เงินมาทำเพื่อผมไม่ได้ใช้อะไร เงินใครรู้มั่งครับว่าเงินต้องใช้อะไรช่วยบอกมาด้วยนะครับ อุ้ยนี่ก็ติดจัง เลือดเงินมาทำเพื่อ อ้าวอันนี้ก็ไม่มี โอ้โหแก๊สมาทำเพื่อ
ครึ่งชั่วโมงก็เอา
ผมต้องไปเอาเลือดตรงนู้นให้ได้
อุ้ยมาแล้ว
ผมต้องฝากไททันไปให้ได้ อันนี้น้องผมพูดอยู่เนี่ยครับน้องผมกวนมาก
ฮ่า
อู้มเอาเข้ามา ทำไมมันเหมือนลมน่ากลัวจังครับทำไมกล่องนี้ขยับได้ครับหรือว่าลมพัด ยังกับผีครับ เลือด เงินมาทำเพื่อถ้าใครรู้ช่วยบอกจริงๆครับก็ต้องขอบพระคุณมากถ้าใคร
อะไรแบบ
บอกว่าอะไรมันทำได้ครับเงินนะครับ ใครตอบคนแรกนะครับมีรางวัลให้
ใช่
ถ้าที่ไหน
ตอนนี้
โอ้ย เงินก็มาจัง ทำไมวันนี้โชคผมมันร้ายจัง ใช่ไหมอับดุล
โอ้ยเงิน
<laughs> น้องผมพูดยังกับผีตายอีกเลย เลือดดิวะ ไอ้นี่เป็นนักเบสไง เบสอีกแล้ว นี่ก็ไม่ได้ของ น่าจะกล่องสุดท้ายครับ โอ้ย เลือดหายไปไหนวะ
แต่มันยุบมัน
เบสอีกแล้ว เลือดไม่มีมันก็ตายสิครับ
ที่มันออกว่ามันเอาของมันออก
เลือดไม่มีก็ตายอย่างเดียวแหละ ขอบอก เดี๋ยวเจอนักถีบเดี๋ยวก็ตายอีก
ไว้ตัวนึง
เงิน เป็นนักเงินไง เป็นนักบริหารเหรอ นักบริหาร นักบริหาร ถึงมีเงินมาก ต้องรีบหนีก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าผมแพ้แน่เลย ผมไม่มีเลือดครับ เลือดเหลือแค่40โดนไททันฆ่าครั้งหนึ่งคงตายแน่เลยครับ ชอ ชอรอ ร้องไห้แป๊บ ขนาดนี้กล่องก็ได้หมดกันแล้วนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ เอ้ย พูดผิดครับ หมายถึงต้องลาของครับ น้องผมนี่ก็ขำกันจังครับ น่าเบื่อไหมครับ
อยู่กับแค่พี่เจนา อีกคนนึง
และพิซซ่าครับ
อีกคนนึงคนโตใช่ไหม
มาแล้วครับบริกเดบริกโด ไททันมาเลยโอ้3ตัวเขาจะฆ่าเจ้าให้หมดมา
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วไม่หาอะไรแล้ว
อีมเหรอ
ไม่หงไม่หาไม่หาไม่โหแล้ว
โอ้มากันเพียบเลย
ใส่ฟันเหรอใส่สันฟันเหรอใส่สันฟันเหรอไม่ตายเนี่ยคนอย่างฉันเจ้าคิดเหรอว่าจะยอมตายไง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 ขนาดโดนลุมสองผมยังไม่ตายเลยให้อยู่เฉยๆเลย อยู่เฉยๆเลย อ้าวเว้ยนี่ก็ได้นี่ก็ดู เดี๋ยวฉันจะฆ่านักถีบคนนี้ เจ้าต้องตาย พ่อเป็นนักขย้ำเหรอพ่อเป็นนักขย้ำเหรอนักขย้ำเหรอนักขย้ำเหรอ นักขย้ำเหรอ นักขย้ำเหรอจะเอาให้ขาขาดเลย เป็นนักตบประสานเสียงแน่ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ